เราต้องแซะมันออก
ค่อยๆดูค่อยๆแซะ
เมื่อกี้เหล็กแซะอันนั้นอ่ะดีอ่ะ ไม่ทำอะไร ไม่ได้ฉี่โตนั่นหน่อย
ไม่สั่นนะไม่เป็นไรนะ
นะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
เออก็ค่อยทำไป อืมนั่นแหละค่อยๆแทะไปลูกนั่นแหละค่อยทำไป
ขาดเลย
เครื่องมือเราเราก็เก็บไว้นะลูก ของใครของมันเออ นี่
เรียบร้อยแล้วเราป้าย
ค่ะแม่ถ่ายเป็นคลิปแล้วนะ
แล้วเสร็จแล้วเอาแปรงลูบ
หันหน้ามา โอเคนะ ไม่กลัวตกนะ โอเคดูเอาลูก
ใช่ใช่ น้ำไม่ต้องเยอะน้ำเอามาแบบน้อยๆเอาแบบเราเคลื่อนที่ได้อะ
แล้วพอดีเราถือ อ่ะ พอพอดีเราถือ
ใช่เสร็จแล้วก็นั่น ถ้าเกิดว่าเราไม่รูปมันมันมันจะก้อนนี่มันจะเป็นก้อน ต้องเอาแปรงชุบน้ำ
อ่า มือของใครของมัน <laughs> มันโยกมันโยกแม่กลัวตรงนี้แหละเฮ้ยเห็นไหมไหมระวังนะลูก
ไหนดูสิเป็นยังไง
ระวังนะ
เนี่ย
อืม
สามคน
อืมแม่กลัวมันมันโยกไง แต่ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆดูกัน
ไม้ไผ่หนาอยู่
เอานิ้วนี่แล้วใส่เลยพอใส่เสร็จแล้วเอาแปรงชุบน้ำไปอย่างนี้สิ
หนาอยู่ ถือแปรงถือน้ำด้วยลูก
อย่างนี้นะ
นะป้าจะสอนอย่างนั้นแหละ
ชุบเนี่ย นี่
สู้สู้ หนูเป็นกำลังใจให้
เออ
แล้วเราก็ไล่ลงมาเลย
ชอบชอบ
เนี่ยไอตัวเฮียเสร็จแล้วเราก็ แต่งไปปุ๊บแล้วเราก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเหมือนต้องชุบน้ำอย่างนี้เออ
เออ เอาแฝนมีมีเหล็กอยู่นี่ไงหนูลูกเห็นไหมเหล็กพี่บูมอ่ะ เหล็กอยู่พี่บูมอ่ะเอาน้ำแฝนไว้ เออเราใช้ได้เลยน่ะเราไม่ต้องก้ม อ่ารู้นะเราไม่ต้องก้มเลยลูก
ได้ไหม เราทำอยู่ครึ่งนี้เดี๋ยวบูมเก็บครึ่งโน้นเดี๋ยวเดี๋ยวสอนเดี๋ยวบูมทางโน้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปนะเอาเอาเอาน้ำปูนมาให้ก่อน
<laughs> เออเออเออ
บูมรอรอก่อนนะ
มันไม่แดดเท่าไหร่หรอก
บูมแซะไอ้พวกขี้นั่นออกทางก่อน
น้ำเราก็มีแฝนไว้เลย
ไอ้พวกขี้เนี่ยสะเก็ดเนี่ย
มันมีเกล็ดเกล็ดปูนเราให้ออกเลยน่ะนะมองเอามองเอา อืมตัวนี้ก็สะอาดแล้วเห็นไหม ตัวเงินน่ะจะทายากคอยดูสิปราบเซียน แปรงเล็กๆก็มีอยู่หรอก โอเค อันนี้ก็จะสวยเห็นไหมดอกไม้ นั่นแหละ เราเหมาแพงอันเดียวสามคนคุณคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ เราเหมาคนเดียวเลย อ่ะเหมาก็เหมา อ่ะ
ตรงนี้จะเป็นของหนู
เออจัดเลย เหมาเลย อ่า ตัดนั่นแหละเดี๋ยวแม่ทำดอกไม้ให้หน่อยนึงตรงนั้นก็ได้แล้ว อ่า
ได้นิดหน่อยก็ดีใจแล้ว
เออ
ไม่ต้องขึ้น
ไม่ต้องขึ้นหรอก
อยู่ข้างล่าง
มันขึ้นแล้วมันโยกลูก มันจะไปเกะกะเพราะงานมันมีเยอะอยู่
เป็นองค์พ่อด้วยเป็นผู้หญิงไม่สมควรขึ้น
เออเออ ทำดอกไม้สวยๆถวายท่านนะลูก เออโอเคเนาะ ดีละ